เอาไม้ไปไล่ตีมัน
พี่แก
ไปดักรถดิไปดักรถไปดักรถเร็วเร็วเร็ว
ไปไล่ตีมัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงมานี่ ลงมานี่ นี่ทหาร
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
เฮ้ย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  เราเนี่ย
ความจังไรเนี่ยต้องยกให้เลย สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike กลับมาพบกันอีกแล้วพบกับไอ้หน้าหมา
นอนยิ้มหวานครับ เขามีแต่ว่า
เมื่อกี้ท่าอะไร
ไถนา
เมื่อกี้ท่าอะไร
ไถนา
กวางเหลียวหลัง กวางยังเหลียว แล้วนนท์จะไม่เหลียวได้ยังไง
เลี้ยวหาใคร
ฮะ
เลี้ยวหาใคร
เหลียวหาพี่ไง วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 2 3 1 2 3 4 5 คันครับผม 5 คันวันนี้นะฮะจะไล่ตั้งแต่ Kawasaki Yamaha Honda และ Kawasaki คันแรกครับ Kawasaki ZX6 พ่อกูเป็นอะไร เสียงบีบจังเลย
ไม่มันไม่มันครับพี่เฮียเสียงนี้ไม่มันไม่มัน
Kawasaki ZX6 ปี 2019นะ Yamaha MT-09 ปี 19 XSR 700 ปี 2019 CB 650F ปี 2018 และ Z800 ปี 2015 ไล่กันที่คันแรก
สัตว์
ZX6R ปี 2019 เป็น Black Edition หรือว่าสีดำจากโรงงานนะตัวนี้มาพร้อมกับ รหัส 636 นะตัวนี้เป็น Ninja ZX6 นะของตกแต่งมีอะไรบ้างนะไล่แต่ชิวหน้าอุดกระจกนะฮะกาดหม้อน้ำ RNG กันล้มสลิปออนนะปลายเบิร์นเอาท์แล้วท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ยางหน้าหลังเป็นของ Pirelli นะ Rosso ยางใส่ฟ้า
มีไอ้นี่ด้วยพี่
นะ Super Corsa กันสะบัด Hyperpro นะ ได้ที่ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวามีอะไรมี quick shifter โรงงานนั่นเอง
โอ
นะโดยรวมถือว่าสวยสดพร้อมใช้งานเลขไมล์คันนี้อยู่ที่
้
19,200 โลเท่านั้น
19,200 โลเอง
อ้าวเขาเป็นเหี้ยอะไรนะ
เอ้า
ปึ๊บ จะไม่พ้นแผนไหมดิแผนไหม แผนไหมเมื่อกี้ฟึบจะไม่พ้นไปล่อ 10ล้อเขาให้
เนี่ยแล้วมีจอ ดค้างด้วยนะแล้วนิ่งเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ไอ้เกียร์เมามาเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวมีจอดค้างแล้วนี่ไง
นะ สำหรับคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
59,000 บาท
259,000 บาท เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันฮะ โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายมาก
เสียงโคตรเร้าใจ
แล้วยางโคตรดี ยางตัวนี้แม่งยางสนามที่เขาใส่ซ้อมกันอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม สำหรับคันนี้ 259,000 บาท
9,000 บาท
จัดไฟแนนซ์สดผ่อนได้หมดนะ แล้วก็อย่าลืมขวัญใจชาวเมียนมาต้องยกให้ Kawasaki ZX6 เลย
ครับ
มีเท่าไหร่ก็หมด ZX10 ZX6 เนี่ย โอ้โหเขาชอบกันจัง ไม่รู้เป็นไร นะอ่ะ คันต่อไป Yamaha MT-09 ปี 2019 คันนี้ สีน้ำเงินดำ ของแต่งมีอะไรบ้างที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลย คือท่อผ่าจากสำนัก Fix Performance นะ ร้านนี้การันตีเรื่องแรงม้า แต่เราไม่เคยไปสัมผัสร้านเขาสักทีนะ แต่เขาบอกว่าท่อเขาเนี่ย สูตรเขาโคตรแรงนะไส้เซยเขามีเกลียวตีลังกาตลบหน้าหลังทำให้รีดพละกำลังออกมาได้แบบ ไม่มีขีดจำกัด
เต็มประสิทธิภาพ
นะ คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วถังถึงเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานอกล่างนี่ก็คาร์บอนครอบเรือนไม้นี่ก็คาร์บอน นะ ท้ายเดิมก็มีเขาเรียกว่ามันเป็นกันดีดนะเป็นกันดีดติดทะเบียนได้เรียบร้อยนะ
ครับ
quickshifter โรงงาน
มีชิปเตอร์โรงงานด้วย
โอ้ไอ้เหี้ยทำไมกูพูดเร็วจังวะวันนี้ เหนื่อยนะ ไม่คันนี้อยู่ที่27 โล
ไม่ใช่
คือ
อันนี้มันคือค่าวัดกิโลเมตร 24,000 โล
24,000 โล
ก็ได้ไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวด้วยล่ะ
เฮ้ยท้ายแต่งไฟเลี้ยวตัวด้วย
ใช่
ถ้าได้ของแต่ง ระดับเทพแบบนั้นเนี่ย เอาราคานี้ไป 239,000 บาท
239,000 บาทครับ
คันต่อไป
XSR
Yamaha XSR 700 ปี 2019 สีน้ำเงินด้าน อันนี้งานชิ้นนี้ถังชิ้นนี้ ทำโดย
ช่าง
สำนักพ่นสี Powder Coat ระดับประเทศไทยนะ ไฟหน้าแต่งเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้ว LED ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ดวง
7 ดวงสว่าง
กูนับยังไงเนี่ย
จัดส่งมา
3 1 3 6 9 ดวง
เธอสว่างตาแตกครับ
9 ดวง กาดหม้อน้ำมีแล้ว ไอ้ตัวนี้คือกันเป็นรอย
ระวังเดี๋ยวน้ำเยิ้ม
ต้องกันรอย ทางนี้ดูกันรอย เป็นไง สดไหม นะ กระล้มตรงรุ่นมีแล้วเบาะแต่งคาเฟ่ เบาะแต่งคาเฟ่กระจกปลายแฮนด์ทรงกลมนะ ไฟเลี้ยวเนี่ยฝังเข้าไปในโครงนะเอ้ยเขาเรียกไฟท้ายข้างหลัง
โคตรเฟี้ยว ไฟท้ายในโครง
โอ้โห มันแบบ คือเข้าไปแต่งที่สำนักที่แบบว่าสุดติ่งเรื่องพวกรถคลาสสิกเลย นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่
อยู่ที่
16,000 โล
16,000 โล
ท่อเดิม
ถ้าได้ท่อแต่งมานะบอกเลย
ลั่น ปึกปักปึกปักปึกปักสำหรับคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
150,000
เฮ้ย
ไม่ใช่จะบอกว่า 150,000 น่ะ
169,000 บาท
มันถูกไป
169,000 บาทคันต่อมา Honda CB โอ้โหวันนี้เราไม่ได้เล่นกันเลยนะ
650 ใช่วันนี้เรารีวิวล้วนรถเยอะ
เราไม่ได้เล่นกันเลยนะ
วันนี้ รู้สึกว่า เป็นวันหวยออก
เรารีบไปฉลองครับเมียเพราะว่ามันมีคนถูกหวย
ถูกหวยทั้งออฟฟิศยกเว้นกู เพราะกูไม่ได้เล่น กูไม่เล่นหวยอยู่แล้ว
แต่พี่
หวย มวย บอล ไม่เล่นอะไรที่เกี่ยวกับการพนันในประเทศไทยเราไม่เล่นเพราะเราเล่นแต่บาคาร่า สล็อต ที่
ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ยเราไปเล่นแบบพวกบอลเสรี
เอาบอลเสรี
เราไม่เคยเล่นพวกการพนันออนไลน์
รูเล็ตรูเล็ต
เราไม่สนับสนุนด้วยนะไอ้พวกมาเก๊ามาเกิลอะไรเนี่ย
ครับ 888นะครับ
อ้าวมึงเคยเล่นเนี่ย แล้วมึงไปโฆษณาให้เขาทำไม
ดูหนังโป๊บ่อย
ถ้าดูหนังโป๊บ่อยเชิญครับ
อะไรครับเนี่ย
เชิญครับผม
อะไรครับเนี่ย
ดูหนังโป๊บ่อยเชิญครับ ขอดูวิทยายุทธคุณหน่อยครับ
ไม่ได้ครับผมเรื่องแบบนี้มันเป็นความลับ
วิทยายุทธมาไปสไลด์หนอนสไลด์หนอน ไม่ใช่ไอ้สัตว์ โอ้โหสองกระเดื่อง สองกระเดื่องนี่ไม่ได้ดูหนังโป๊ละ
อะไร
อย่างนี้ฮะอย่างนี้เหรอ
โอ้ เขาเรียกว่าไอ้นี่แซนด์วิช
ฮะ
ต้องไปดูแซนด์วิช
โอ้โหชายสองอ่ะ
ของมึงนี่ฮอทดอกกูดูทรงแล้ว <laughs> น่าจะแซนด์วิช
อ่ะ ขอดูท่านี้หน่อย ท่า อ่ะ อันน่า
ไปดูหรือเปล่า
ดิ้งดองเขาเรียกว่าดิ้งดองท่านี้ CB ปี 2018 สีเทาขีบส้มโอ้รีวิววันนี้เหนื่อยแท้กู
สีเทาเก็บส้มครับ
รวนเลย
มี ชิวหน้าแต่งกาดหม้อน้ำ แฮนด์แต่งมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะมีปั๊มบนตู้ปลาท่อ slip-on ปลาย
ครับ
ทรงคาร์บอนนะปาก CNC แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมว่าไม่ค่อยสวยแต่ใครชอบก็แล้วแต่
บางคนชอบ
นะ ก็รถก็พร้อมใช้งาน
ผมใช้งานครับหยอกยาง
นะ พร้อมใช้งานพร้อมใช้งาน
เต็มๆเหลือๆสามารถวิ่งไปแอฟริกาได้ยังไม่หมดเลย
ยางเยิงได้อยู่ นะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป แอฟริกาเหนือ
แอฟริกาใต้
ถ้าแอฟริกากลาง
แอฟริกากลาง ก็แอฟริกา ถ้าแอฟริกาใต้
เฮ้ยเอาไม้ไปไล่ตีหลองเลย
ถ้าแอฟริกาเหนือแอฟริกา
กล้องถ่ายไป เอาไม้ไปไล่ตีมัน
ไปดักรถดิไปดักรถไปดักรถเร็วเร็วเร็ว
ไปไล่ตีมัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงมานี่ ลงมานี่ นี่ทหาร นี่ทหาร
สวัสดีครับ
วิดพื้นหน้าเตรียมปฏิบัติ
เอาวินดิ เอานี่ผมสั่งพี่ไม่ได้สั่งผมนะ
อ้าวไอ้แกเรียกลูกพี่มึงลงมาก่อน ไอ้พวกทหาร ทั้งหลาย ไอ้สัตว์ล็อกประตูหมดเลย
อ้าวทิ้งแล้วไม่ได้กลับแล้วไม่ได้กลับแล้ว
จบคลิปนี้เราจะโดนรวบไหมครับเขาจะเรียกลูกพี่มาไหม
สุดยอดจริง เราล็อกหมดเลย นะ ข้าราชการทหารตำรวจ เจอได้ นี่ขนาด กองทหารสื่อสารเจาะพวกโปรแกรม หนังที่มึงดูต่างๆพวกนี้เลย พวกนี้ตัวเจาะ
เจอได้
ฮะ
ที่ร้านเฮียตี๋จัดให้
เจอได้ไหม
มาซื้อรถกัน
มาซื้อรถกัน
ทำไมกูเหนื่อย <laughs> กูเล่นอะไรวะเอ้ยเสียงเป็นไง เสียงเป็นไง
วันนี้ก็เสียงแสบดากเลยครับ
ไม่ 25,000 โล
เสียงแสบดากมาก
เครื่องฟิตตาติดง่ายฉะนั้นเอาราคานี้ไป
9,000 บาท
159,000 บาทและคันสุดท้าย Z800 ปี
ปี 2015
2015อ่ะรีวิวไป
ตัวนี้เนี่ย
รีวิวไป
ตัวนี้คือ Z800 ปี 2015 รู้ไหมว่าปี 2015 เนี่ยแตกต่างจากทั่วไปยังไง
ปี 2015 กับ 2014 เนี่ยแตกต่างที่อะไรรู้ไหม
แตกต่างที่
หลักๆเลยแตกต่างกันที่ตัวเลขครับ
ใช่
นะสีเขียว นะพร้อมใช้งานมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยไม่ 20,000 กว่าโล
ครับ
23,000
เอ้ยท่อไดนามิกไทเทเนียมด้วย
นะ
กระจกไฟแฮนด์
ก็เอานะโอเคก็พร้อมใช้งานนะไทเทเนียมนะ
เด้
สำหรับคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
155,000 บาท
155,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
062-835-2742
จบคลิปนี้ใครรำคาญการรีวิวแบบนี้ช่วยบอกหน่อยแนะนำวิธีหน่อยว่าอยากจะให้ผมเฮียตี๋รีวิวแบบไหน นะ อยากจะให้รีวิวแบบไหนรีวิวได้หมด นะ ยกเว้นรีวิวในนรกรีวิวไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ